พีช พชรบังเอิญเจอพิธาชาวเน็ตถึงกับอึ้งกับสิ่งที่ทำ เป็นอีกคลิปที่ได้รับความสนใจอย่างมากกับคลิป ติ๊กต็อก ที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์โพสต์ พร้อมแคปชั่นว่าเมื่อวานได้ไปทานข้าวซอยที่ร้านเขาโซไอข้าวโซอีที่มาเปิดสาขาใหม่ที่กรุงเทพมหานคร เมนูสร้างสรรค์และอร่อยมากครับอาหารไทยที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วใส่ความสร้างสรรค์ไปเพิ่ม จะไปได้ไกลกว่านี้อีกมากครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข้าวโซอีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยฟู้ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข้าวซอย ซึ่งจากคลิปทีมพิธาเดินทางมากินอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมีเหล่าคนดังที่เห็นจากคลิปอยู่ด้วยหลายคนรวมไปถึงหนุ่มหล่อทายาทห้างดังอย่างพีช พชร จากคลิปจะเห็นได้ว่าหนุ่มพีช พชรมีกิริยานอบน้อมอย่างเห็นได้ชัด ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมายชมว่าพระเอกคนดังมีมารยาทดีงามมาก รับชมคลิปมากกว่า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  คลิก